ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາເຂົ້າປ່າເຂົ້າດົງອີກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າໃນການເດີນທາງຂອງເຮົາມື້ນີ້ກະຮອດຄ່ຳແລ້ວ ແຕ່ຫາກະຮອດດຽວນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາຊິປະໄກໄວ້ກ່ອນ. ມື້ນີ້ກະເອົາໄກ່ມານຳ ແລ້ວກະທີມງານເຮົາສອງສາມຄົນກະອອກໄປຫາເລາະແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາຊິໄປໃສ່ມອງມື້ນີ້ ດຽວເຮົາຊິພາກັນໄປ ລົງໄປໃສ່ມອງທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ກະຫາກະມາແຕ່ຫາກິນແລງ ກະຄືໄປລົງຫາກັດຂຽດ ແລ້ວກະກັດປານຳ ຂຽດກະໄດ້ຫຼາຍເຕີບໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂຽດນີ້ຢາກຄືຂຽດເຫຼືອງ ແຕ່ວ່າເປັນ ເພິ່ນວ່າຂຽດຕະໂອດເນາະ. ຂຽດຕະໂອດ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ປາຄໍ່ນີ້ຊິເຮັດເມນູແກງກັບປີ້ງຂຽດ ຈີ່ກະປູນຳມື້ນີ້. ເອົາ ຖ້າເບິ່ງ ຖ້າກິນເຂົ້ານຳກັນມື້ນີ້. ອ້າວ ມາເດີພີ່ນ້ອງ ສຳລັບອາຫານແລງມື້ນີ້ກໍມີປີ້ງຂຽດ ແລ້ວກະແກງປາຄໍ່ກັ້ງ ກັບຈີ່ກະປູເນາະ. ເອົາ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນ ປີ້ງງູນຳມື້ນີ້. ໂອ້
ໂຕ
ປີ້ງງູນີ້ພໍດີ ພໍດີເລີຍເດ້ນີ້.
ບໍ່ໃສ່ຄືກັນເນາະ ປະຢັດຄືກັນ.
ເຂົ້າກໍເຂົ້າໃໝ່ໆເລີຍເດ້.
ບໍ່ໄດ້ໃໝ່.
<laughs> ເຂົ້າໃໝ່ປີນີ້ ນີ້ຢູ່ນີ້ກໍມີ.
ມີບໍ່? ໂອ້ ຫວດນີ້ເອົາມາເລີຍ ຫວດປະຈຳບ້ານ.
ເຊັດ
ບອກແມ່ບ້ານວ່າຫຸງເອົາເດີ.
ປີ້ງຂຽດ
ຈົມມາເລີຍ. ໜຶ່ງມາແຕ່ຮ້ານກັນແລ້ວ.
ໝູ ນກເຂົ້າມາອີກ.
ຍັງ ນີ້ໆ ໝູນີ້ໂຕມັກ ແຕ່ໝູບໍ່ໄດ້ມັກກະເຍາະໃຫ້. ນີ້ໂຕມັກໂຕນີ້ໂຕ
ກ້ອງກະຈໍຢູ່ວ່າຈະເປັນໄດ້ກິນບໍ່. ໃຫ້ເບິ່ງເດີ ກິນໂຕເຮົາຢ້ານ ດຽວມັນກະຢ້ານເຮົາເອງ ເຮົາກິນມັນ.
ສົ້ມມົດແດງກໍເອົາມາຕັ້ງແຕ່ພຸ້ນ ຍັງໄດ້ໃຊ້ເສີຍ ເຫັນນຳທາງ.
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปมืดๆเนาะทุกคนเพราะว่า มาค่ำ แต่ก็ยังดีที่
หมดจุดเนาะ
ได้หัน แรง ลงไปใช้เบ็ดเมื่อกี้นี้โอ้ในปลาคอกลาง4-5โต
อันนี้บ่แม่นจุดหมายที่เราจะไปนะเราไปบ่ฮอดมันค่ำก่อนเราเลยพักอยู่นี้ โพ้นบ่อนที่เราจะไป จังซี่แล้ว
ไกล บอลเฮาสิไปนี่มีเขียดมะนาวเลยจุดหมายพี่น้องเลย เอาถ้า ติดตามเบิ่ง
ติดตามผลเนาะ
ติดตามผลงาน
ที่เป็นจังได
ว่าเราสิได้หยัง
เขียด
เขียดมะนาวหรือเขียดตะโอด
อันนี้เขียดตะโอดเด้ โอ้แซ่บขนาดเขียดตะโอดนะ
ต้มจนเปื่อยขนาด
งูนี่ก็แซ่บ
กระปูค่ายหรือกระปูแดง กระปูค่ายเนาะ
ผู้ค่ายฮะ
บเวนกระปูกลืนเด้อ
ปิ้งแบบนี้แหละ
มาอีกรอบสองปิงเขียดบัดนะ
กินไหม
เดี๋ยวมากิน
ใหญ่มานี่บ่กินมันมีร้านเนี่ยกิน อย่างน้อยมัน
ขาดอย่างเดียวเนาะ
อยู่แต่ให้แต่หน้า
แซ่บแต่ได้พี่น้องเลย กินข้าวปลามานี่ก็ ถือว่าแซ่บอาหารก็บ่ได้ขาดนะ
แต่เขาแล้วสิขาดแล้วนะ
ข้าวนี่สิเบิดแล้ว
มันแค่โพด
พอกิน
แกงปลาก็แซ่บ
ไปกลางหิน ไปกลางหิน เราจะสอนแบบนี้ กินข้าวปลานี่กินแจวก็แซ่บ
พอนะ
บ่แซ่บนะ
แซ่บได้ แซ่บกว่ากินแจวอยู่เฮือน
โอเคพี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮาก็กินข้าวแล้วแล้วเฮา
จริงเราอยากซื้อฮอตรถใหญ่
หาพักผ่อนนะทีมงานเฮาก็ ยังกินข้าวอยู่เมืองสวนแต่ว่าอิ่มแล้วล่ะ แต่ว่าบัดนี้เฮาสิไปหาพักผ่อนเพราะว่าเดี๋ยวสิไปหาการหาเยื่องอีก ตอนดึกพู้นแหละสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลำลาพี่น้องไปพอแต่ส่ำนี้ พอกันใหม่คลิปหน้ามื้อเช้าพี่น้อง
เดินช่องลงมา